พ่อแม่โปรดระวัง เด็กขอนแก่น ติดเชื้อไวรัส RSV เกือบ 400 ราย เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน ที่สถานส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย ศูนย์อนามัยที่ 7 ขอนแก่น นายแพทย์สมชายโชติ ปิยวัฒน์เวลา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วย นายแพทย์ชาตรี เมธาธราทิพย์ ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ 7 ขอนแก่น พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ออกตรวจสถานรับเลี้ยงเด็กอายุตั้งแต่ 1 เดือน จนถึงอายุ 4 ปี ภายในสถานส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย จังหวัดขอนแก่น นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น กล่าวว่าการออกมาตรวจในครั้งนี้ เพื่อตรวจความพร้อมเรื่องมาตรฐานความปลอดภัย ความสะอาด สุขอนามัย เช่น การล้างมือ การหลีกเลี่ยงการสัมผัส และการเว้นระยะห่าง โดยเฉพาะสนามเด็กเล่น ต้องงดใช้เป็นการชั่วคราว ซึ่งเป็นมาตรการเดียวกันกับการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด-19 เมื่อตรวจสอบแล้วพบว่าสถานรับเลี้ยงเด็กแห่งนี้มีมาตรฐานอยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยม โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลเด็กได้ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด โดยมีการคัดกรองเด็กด้วยเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิ มีเจลแอลกอฮอล์ และอ่างล้างมือ ล้างเท้า บริเวณทางเข้าออก อย่างไรก็ตาม ได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ดูแลเด็กและผู้ปกครอง เฝ้าระวังป้องกันการติดเชื้อ RSV ด้วยการหมั่นสังเกตอาการ หากพบเด็กมีอาการไข้สูง ไอมีเสมหะ ควรไปพบแพทย์ หรือสถานพยาบาลใกล้บ้าน และควรล็อกดาวน์ให้เด็กอยู่บ้าน ไม่ให้มาอยู่ร่วมกับเด็กคนอื่น เพราะอาจจะเป็นการแพร่กระจายเชื้อ และติดต่อไปยังเด็กคนอื่นๆได้ ซึ่งจากข้อมูลของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น ตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2563 พบว่ามีเด็กเล็กในจังหวัดขอนแก่นติดเชื้อ RSV แล้วกว่า 400 ราย